สวัสดีครับผมพันตำรวจโทสราวุธพาเบ้ารองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหนองเรือในนามหัวหน้าชุดปฏิบัติการ RTP Cyber Village สถานีตำรวจภูธรหนองเรือ วันนี้เราอยู่ที่สะพานทางเข้าหมู่บ้านโนนคูณครับ ผมพร้อมด้วยคณะแกนนำของหมู่บ้าน ลงสำรวจพื้นที่จุดเสี่ยง ซึ่งได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า ในช่วงกลางคืนหรือช่วงหัวค่ำมักจะมีกลุ่มวัยรุ่นมาจับกลุ่มกัน นะครับมันเป็นยังไงครับคุณพ่อผมขออนุญาตเรียนสอบถามครับ
ส่วนมากนี่เป็นฤดูฤดูฝนครับ
หน้าฝนเนาะ
ส่วนมากเด็กน้อยวัยรุ่น
ครับ
มักจะมาจับกลุ่มกับหัวค่ำฮอดประมาณสี่ทุ่มครับ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นมุมมืด
ผมมืดเนาะ
ครับบ่มีไฟครับ
ไม่ไม่มีไฟเนาะแล้วมันเปลี่ยวนะครับแถวนี้มีบ้านคนห่างนะเกือบสองร้อยเมตรนะครับจากท้ายหมู่บ้านแล้วไม่มีบ้านประชาชนอยู่ค่อนข้างจะจะเปลี่ยวนะครับ
แม่น ครับผม
แล้วคือตรงนี้เคยมีการก่อเหตุอะไรกันไหมครับทะเลาะวิวาทลักวิ่งชิงปล้นพวกนี้มีไหมครับเคยเคยมีไหมครับ
บ่มีครับผมแต่ว่าเราไปจับกลุ่ม
จับกลุ่มรวมตัวกันนะครับบางทีอ๋อบางทีเขาขับรถเสียงดังจับกลุ่มมั่วสุมยาเสพติดหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับแต่รู้ว่ามีการจับกลุ่มวันนี้ผมก็พร้อมด้วยทางคณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการชุมชนนะครับออกมาสำรวจพื้นที่จุดเสี่ยงสะพานทางเข้าหมู่บ้านโนนคูณครับ
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the And I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. Before this.